สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับชุดแนวทางของเรา เมื่อวานนี้เราก็ได้ลงชุดเด่นล่างแบบ 2 ตัวทั้ง 4 สูตรให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน ทีนี้เราจะมาดูแบบ เด่นแบบ 3 ตัว อีก 4 สูตร เพื่อที่จะมาประกบจับคู่ชุดสำหรับชุดนี้นะครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับ สนับสนุนแต่ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเพื่อนๆมาดูแนวทางของเรากันต่อเลยนะครับ จากเมื่อวานที่เราลงชุดเด่น ชุด 2 ตัวไป ทีนี้เราจะมาดูเด่นแบบ 3 ตัวกัน ทีนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวตั้งใจดูดีๆนะครับเพื่อน เพราะว่า หลักการคำนวณของเรา ก็คือ จุดแรก นั้น ก็จะได้ 6 7 8 แล้วก็ ชุดที่ 2 ได้ 5 6 7 เดี๋ยวผมจะเขียนไอ้ชุดตัวเลขลงไปก่อนนะครับเพื่อนเอาสถิติไปดูก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูไอ้สูตรกันว่าวิธีการบวกวิธีการคำนวณแบบไหน ก็คือ ชุดนี้ได้ 5 6 7 นี่ได้ 8 9 0 0 1 2 0 1 2 1 2 3 1 2 3 6 7 8 3 4 5 1 2 3 9 0 1 2 3 4 2 3 4 ก็ 2 3 4 2 3 4 ก็คืออันนี้เป็นชุด 3 ตัวนะครับ เด่น 3 ตัวมาดูไอ้สูตรที่ 2 ก่อนเดี๋ยวค่อยมาไปดูไอ้ตัวเลขตัวชนตัวอะไรกัน ก็คือ ชุดที่ 3 กับชุดที่ 4 ก็คือ ใจเย็นนะครับเพื่อน ไปอย่างที่พูดเราใจร้อนไม่ได้เดี๋ยวตัวเลขของเรามันจะ ไม่แน่ไม่นอนเราเอาแบบชัวร์ๆไปเลยนะครับ สำหรับช่องของเรา ก็งวดแรกก็ฉลอง ต้อนรับปีใหม่ก็ยังได้3ตัวโต๊ดแล้วก็2ตัวอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ยามดีของเรา ที่จะสู้ต่อไป แนวทาง ก็ขอให้เข้าเฮงๆปังๆทุกๆงวดนะครับ ก็คืออันนี้ชุดนี้ได้ 5 6 7 9 0 1 5 6 7 9 0 1 0 1 2 9 0 1 อันนี้ 2 3 4 2 3 4 ไอชุด 3 ตัวของเราใจเย็นก่อนครับเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้ ก็ กำลัง อันนั้นอยู่ กำลังเช็คแนวทางของเราที่มีอยู่ ใจเย็นก่อนครับสำหรับเพื่อนๆที่รอ อย่าเพิ่งใจร้อนอย่างที่พูดนะครับ ถ้าเกิดไม่ชัวร์เราก็ไม่ค่อยกล้ามาลงให้กับเพื่อนๆหรอกครับเพื่อน เอาชัวร์ๆไปก่อน เผื่อจะถูก3ตัวตรงๆบ้าง เมื่อกี้ก็เกือบไปแล้ว ไม่รู้ไปผิดสูตรไหนได้ตัว4 5 6 4 5 6สงสัยเป็นที่สูตรคู่ขี้ของเราวันนี้คงจะไม่ต้องใช้แล้วแหละ สู้คู่ขี้เขาเราทำเหตุ ไม่งั้นก็คงจะได้ตรงๆนะครับเพื่อน เพราะว่าได้ตัวมาแล้วแค่สลับตำแหน่งเองเท่านั้นเอง2 3แล้วก็5 6 7 1 2 3 มาดู ชุดที่เข้าทีนี้ เห็นไหมเนาะทีนี้เห็นอยู่ ดูชุดที่เข้านะครับ ชุดแรกออกที่37อันนี้เข้าที่7เข้าที่7อันนี้ เข้าที่7ส่วนชุดนี้ หลุดนะครับ หลุดก็ให้โอกาสเขา เพื่อเขาจะเดินต่อ เพราะว่าเขาก็ขึ้นไปกว่านี้เขาก็เดินมาดีนะครับเพื่อน ยังไงก็ดูๆไปก่อนนะครับ ก็คืองวดต่อไปออก59ชุดนี้มา5อันนี้มา9ชุดนี้มา5ชุดนี้มา9เห็นไหมครับจากที่เขาหลุดมา ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเขาไม่หลุดต่อ เราก็มีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์สูงในงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปออก00ตัวที่เข้าก็คือเลข0อันนี้ก็เข้า เดินมาต่อเนื่องต่อไปออก32อันนี้มา2ตัว มา2ตัว อันนี้มา2ตัวเหมือนกัน แล้วทีนี้ งวดต่อไป ออก38นี่เข้า8เข้า3เข้า8เข้า3แล้วทีนี้งวดต่อไป ออก61อันนี้มาตัวชนที่เลข1อันนี้มาตัวชนที่เลข6 พิจารณาดูนะครับ งวดต่อไปออก 2 1 อันนี้เข้าที่เลข 2 มาตัวชน อันนี้มาที่เลข 1 อันนี้มา 2 ตัวแต่ไม่เอาก็ได้ อันนี้ มาที่เลข 1 ตัวชนเหมือนกัน งวดต่อไป แมตช์นี้แหละ ออก 5 1 ชุดนี้ เข้ามาที่ 5 และก็ 1 ส่วนชุดนี้ ที่เราหลุดเลขล่างไปก็เพราะชุดนี้ ก็คือ ผิดพร้อมใจกันหลุดจับมือกันเดินเลยครับจับมือกันเดินมาจับมือกันหลุดงวดนี้ คิดว่า สูตรนี้ ผมจะตามสูตรนี้นะครับสูตรที่หลุด เพราะว่าผมจะดูว่าเขาจะหลุดซ้ำไหมแต่ สถิติ การหลุดของเขาเขาจะไม่หลุดซ้ำนี่แหละคือเหตุผลที่ผมชอบในสูตรที่เดินมาแล้วก็หลุดแบบนี้เพราะงวดต่อไปมันก็เป็นโอกาสถือว่าเป็นโอกาสดีของเราในงวดต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะให้มันเข้าทุกงวดทุกสูตรมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ให้โอกาสเขาได้หลุดบ้างได้พักบ้างแล้วก็มาดูงวดปัจจุบันที่เราจะใช้จริง ก็คือ ตำแหน่ง การบวกนะครับก็คือ หลักร้อย ชุดนี้ชุดแรกเอาชุดแรกก่อน ก็คือ หลักร้อย หลักหน่วย แล้วก็ หลัก หน่วยล่าง ก็บวกกัน ก็ได้2บวก9ได้1 1 1ได้2ก็เดินแต้มไป 2 3 4มาดูสูตรที่2สูตรที่2ก็หลักหน่วย บวกด้วย1ก็1บวก1เป็น2ก็จะได้ 2 3และ4มาดู สูตรนี้กันทีนี้ ว่าจะได้ตัวไหน ก็คือ ชุดนี้ ก็คือชุดนี้ ก็คือตำแหน่งที่เราใช้ ก็จะเป็น หลักหน่วย บวกกับหลัก10ก็จะเป็น 4 5 6 9บวก5เป็น4แล้วก็เป็น5แล้วก็เป็น6เพื่อนๆสมาชิกคนเก่าๆก็คงจะรู้นะครับสำหรับสูตรพวกนี้มันไม่ใช่สูตรใหม่หรอกมันเป็นสูตรเก่าของเรานี่แหละเพราะว่าเอามาทำสถิติย้อนหลังในการเดินของแนวทางของตัวเลข มาดูสูตรที่2กันก็คือ ตำแหน่งใช้ก็คือหลักร้อย บวกด้วย3ก็2บวก3ก็เป็น5นะครับเพื่อนก็เป็น5แล้วก็6แล้วก็7ก็แสดงว่า ทั้ง2สูตรนี้ มาชนกันอยู่ที่ ชุดแรกชนกันอยู่ที่2 3 4ทั้ง2สูตร ส่วนสูตรที่2นั้นชนกันอยู่ที่4 5 6ก็คือ4 5 4 4 5 6สูตรที่2ได้5 6 7มันก็จะชนกันอยู่ที่5 6ดูสถิติ ถ้าเกิดว่า ชุดนี้เขาชนที่1เขาชนกันที่1แล้วก็ชุดนี้ มาชนกันที่เลข2มันมาออก2 1มันก็ หรือเราจะจับอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนแต่เดี๋ยวผมจะจับให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันส่วนเห็นไหมงวดนี้เขามาชนกันอยู่ที่เลข1สำหรับชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้มาชนกันอยู่ที่5และ6มาออกที่6 1ก็คือ ออกที่6 1ส่วนชุดนี้ชนกัน38 38ทั้ง2ชุด ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะจับให้ดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นชุดไหนส่วนชุด2ตัวนั้นเด่น2ตัวของเรานั้นก็จะเป็นชุดนี้ เดี๋ยวดูไปก่อนเปรียบเทียบเลยนะครับเพื่อนๆก็คือชุดเด่น2ตัว กับเด่น3ตัวของเรา ก็คือชุดนี้เดี๋ยวเราจะมาจับยังไง เราจะมาจับยังไงเดี๋ยว อีกคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาจับให้ก็แล้วกันอันนี้ก็ใช้เวลาไปเยอะพอสมควรเพราะว่า ลงนานเพื่อนๆก็ไม่ค่อยดูกันเท่าไหร่หรอกผมก็พอรู้นะครับก็ เอาเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะรำคาญอีกเอ้าลงอะไรตัวเลขอะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆสับสนไปเปล่าๆยังไงถ้าอยากถูกพวกชุดแนวทางผมขอเตือนขอบอกไว้ก่อนเลยครับหนึ่งมันก็ต้อง เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ต่อให้ซื้อยังไงก็ไม่มีวันถูกหรอกครับเพื่อนก็คือพอเราไปเจอชุดแนวทางตัวนี้อาจารย์ดังๆเลขนี้เดินยาวอะไร เราก็ เปลี่ยนใจไปเรื่อยๆซื้อเปลี่ยนใจไปเรื่อยๆยังไงยังไงโอกาสแบบนี้ก็ไม่ค่อยถูกหรอกส่วนมากคนที่เขาถูกคือเขาจะมีความมั่นใจสูงในเมื่อเขาได้ชุดใดชุดหนึ่งไปแล้วเขาก็จะอัดเขาก็จะเล่นชุดนั้น แต่คนที่ว่าไม่มั่นใจผมบอกตรงๆไม่มีทางถูกหรอกครับ ยังไงยังไงก็ฝากพิจารณาดูสำหรับชุดนี้เดี๋ยวผมจะมาประกบคู่ชุดให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวยังไงยังไงเราก็มาพบเจอกันเพราะว่างวดนี้ ชุดที่เรามั่นใจก็ชุดนี้ จากที่เขาเคยหลุดมาพร้อมใจกันหลุดแล้วเขาจะพร้อมใจกันเดินแน่นอนผมคิดว่าสำหรับชุดนี้ส่วนชุดประกบก็คงจะไม่พ้นชุดนี้แน่นอนเราจะประกบแบบไหนเดี๋ยวเราจะมาดูกันเพราะว่าผมคิดว่าเลขล่างงวดนี้คงจะไม่พลาดนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเราก็พลาด ไอโอกาสไปส่วนไอชุด 3 ตัว ชุดนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันเดี๋ยวผมจะเค้นล่างให้ได้ก่อนเพราะว่างวดที่แล้ว เราพลาดโอกาสไปเจอชุดเมื่อกี้นี่เด่น2จัดหนักไปก็มันมาตัวเด่นเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้ดูชุดนี้ไง ยังไงยังไงเราจะเอาชุดล่างให้ได้ก่อนเดี๋ยวเราค่อย มาดูชุดนี้กันเพราะว่าผมก็ดูเอาให้มันชัวร์เอาให้มัน มากกว่านี้ก่อนอันนี้ก็ยังว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอาแบบชัวร์ๆก่อนเดี๋ยวผมจะมาลวงให้แต่มันก็พอจะมีไอ้ลู่มีทางแล้วแหละว่าจะเป็นชุดไหน ยังไงยังไงก็คอยดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันอีกไม่กี่วันนี้แหละเดี๋ยวจะรีบเร่งมือให้เพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลางานยุ่งๆอยู่แต่ส่วนคลิปนี้ก็เอาชุดนี้มาให้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะประกบคู่ให้ วันนี้แหละไม่รู้จะตอนไหนนะว่างๆเดี๋ยวแวะเข้ามาประกบคู่ชุดให้ ก็จะมีแค่ไอ้ไม่กี่คู่ชุดหรอกเดี๋ยวมาตัดด้วยแต้มมาตัดด้วยอะไรของเราก็คือเอาชุดนี้ ไปประกบคู่ตามเพื่อนๆพิจารณาเห็นสมควรก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะตรงใจกันหรือเปล่า ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ